โอเคนะครับก็เราก็ได้บรรยากาศ ได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้องหมาเนี่ย เธอตัวใหญ่มาก <laughs> สุดยอดเลยไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ตัวเธอใหญ่ ใหญ่สุดๆนะครับดูคุณแม่แหละคุณแม่ตกใจก็เห็นน้องหมาตัวใหญ่
โอ้เยอะจริงๆโอ้ใหญ่ โอ้โลเทอมเลย
ดู
โอ้
ตัวใหญ่คุณแม่ตกใจ
ตัวเริ่มเทิมเลย
ไม่รู้พันธุ์อะไรพระทราบไหมฮะ โอเคนะวัดป่าภูทับเบิก ไม่เคยขึ้นมา สัมผัส ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเข้ามาสัมผัส วัดป่าภูทับเบิกโอ้ยกรุงเทพนะ413 กิโล เนาะลมเก่า34ลมสัก45แต่ว่า
พ่อสวยนะ
โอ้เหรอ
วิหารพระพุทธรัตนชัยมงคล
โอ้สวยสวยสวยจริง
สวยนะ
สวยจริงสาธุ โอเค สวยนะแม่นะ
สวย
โอ้สวย งามงามแต่ มีค้องมีกอง
สวยวิหารทอง
ใช่ใช่ โอ้โห ล่าลาม แม่ นี่เขาก็เขียนไว้เนาะ ปู่พญาผู้ชงนาคราชโรงครัวกลางหอฉันพญามงคลเพชรช้างเผือก พระอุโบสถพระพุทธโคดม นะครับ มี ว้าวสวย
ตัวใหญ่มาแล้วค่ะ
มี
เชิญค่ะ
มี มี
พ่อยืนตรงกลาง อ๋อตัวใหญ่
นะพันธุ์อะไรไม่รู้เขาชอบความเย็นนะ
โอ้
แต่ตัวเขาใหญ่มาก
หลายตัวเลยนะ
ใช่ไซส์ใหญ่มาก
โอ้ น้องหมา น้องหมาเปียกเลยนะ
ตัวใหญ่อุ้มได้ค่ะครูบาบอกไหวไหมคะ
โอ้ เยอะจริงๆ ตัวเบลอเลยนะ โอ้นอนเลย
เขาชอบเย็นๆค่ะ
โอ้เย็นมากเลยพื้น เย็นมากเลยครับในโบสถ์ นี่สวยงามมากเลย โอ้สุดยอด สวยนะครับ สวยมากสวยมาก สวยสวย สวยงาม โอ้ สวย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  เป็นบรรยากาศ ที่วัดป่าภูทับเบิก สวยงามมาก สวยมากเลย ดูนะฮะ ภาพจิตรกรรมฝาผนังรวมทั้งปูนปั้นทั้งหลาย โอ้ สวยสวย รูปเทวดา หลากหลายมาก คล้ายๆรูปยักษ์นะแม่นะแล้วรูปพระพรหม มีความหลากหลาย นะ รูปเทวดารูปพระพรหมอะไรเนี่ยสัญลักษณ์ต่างๆสวยงามมาก ข้างบนก็เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง สวยมากเลยนะครับ โอเคโอเค โอเค คุณแม่ร่วมบุญบูชาแผ่นทอง แผ่นดวงบรรจุพระประธาน นะครับ อันนี้ก็เป็น แล้ว
อยู่ข้างหลัง
อันนั้น ข้างบนเป็นคล้ายๆรูปเจดีย์แหลม
อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นหอประดิษฐานพระแก้วมรกตค่ะ
หอ ครับ แล้วคู่กัน
นั้น อันนู้นคือเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยค่ะ อันนั้น
อ๋อ
เจดีย์นี้จริงๆแล้วกระเบื้องเนี่ยยังปิดได้แค่สองด้านเหลืออีกสองด้านนะคะ
อ๋อ
ถ้า
ครับ
บอกบุญได้ก็
ชื่อว่าเจดีย์อะไร
ของวัดป่าค่ะ
อ๋อเจดีย์วัดป่าเลยนะวัดป่าภูทับเบิกเลย
ค่ะ
เจดีย์วัดป่าแต่รูปเป็นรูปสี่เหลี่ยมเลยนะ
ค่ะ
สี่เหลี่ยมเนาะทรงสี่เหลี่ยม
อืมค่ะ
อุ้ยแต่หมาก็ตัวใหญ่แท้
ค่ะ
หมาตัวใหญ่มาก คุณแม่ไปใส่แล้วใช่ไหม
ใส่แล้วค่ะ
อนุโมทนาสาธุค่ะ
โอเค ครับ
เพิ่งมาครั้งแรก
ค่ะ มาจากที่ไหนคะ ดอนเมืองค่ะ อ๋อดอนเมืองอยู่เกษตรค่ะ อ๋อ
อ๋อครับ
ขับกันมาเองสองคนเหรอคะ
ครับ
โอ้เก่งจัง
นะตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่รู้ อ๋อมีที่ดูด้วย
ตัวใหญ่จริง
18.5ค่ะ
18.5 ว้าว เมื่อคืนนี้คงหนาวสิ
หนาวค่ะกลางคืนหนาวค่ะ
คืน ค่ำคืนหนาวมาก
คืนหนาว
โอเคคุณแม่ก็สนใจน้องตัวใหญ่เนี่ยเนาะ
ๆโอ้ตัวใหญ่จริงๆ
ตัวใหญ่อะคุณใหญ่ โอเค เนาะ
ไม่ใช่อย่างนี้นะ
จริงๆหมาน่ะ
เยอะ
ตัวใหญ่มากตัวนั้น
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ โอ้ยไม่รู้พันธุ์อะไร ภูหินลกา35พิษโลก52เขาคอ105ด่านซ้ายเท่าไหร่จากนี้ไป80 โล ด่านซ้าย80 โล อันนี้ก็เป็นกอง เนาะ กองนะครับ แม่ก็สนใจ สุนัข มีกองมีคองมีลูกนิมิต ในว่ายังไม่ได้ ฝังลูกนิมิต นะครับ โอ้คลองเล็กคลองใหญ่ นะ คลองนี้ก็ใหญ่นะ ใหญ่มากเลย โอ้โหนั่นหอ หลายชั้นอีกอันหนึ่งก็เป็นเจดีย์ นะแต่เจดีย์มองไม่เห็นต้องมองด้านนอกจะเห็น นะ พระแก้วประจำวัน โอเคเนาะ ลมสักลมเก่า ทุ่งสนเมื่อคืนนี้ 18 จุดวันนี้ตอนนี้ขณะนี้ 18.5 องศา อากาศดีมากเลย นะฮะ อากาศดีมาก นะครับ โอเคนะเราก็ เดี๋ยวเรามอเตอร์ไซค์มารับนิดหนึ่ง คุณแม่ได้ร่วมทำบุญ กับทางวัดเรียบร้อยแล้ว นะฮะ ก็อุทิศส่วนบุญกุศลนะครับ อนุโมทนา สาธุ โอ้นี่รอยพระพุทธบาท โอ้พระพุทธบาท พระพุทธบาท โอ้
ถ่ายได้ตัวใหญ่อุ้มได้ตัวเล็กห้ามอุ้ม
ตรง
ค่ะไม่อุ้มสักตัวเลยค่ะ
โอ้โห
ทำไมนะ
นี่ต้นอะไรเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้บาให้ไปกินยาที่นู่นแหละ
ต้นอะไรเนาะ
ทำไมนะ
อยู่ปงหรือเปล่า
มันไม่เป็นไรหรอกโยมมันครูบารักษามาหลายตัว
ไม่มีชื่ออ๋อ คุณรักษา
สี่ตัว
โอ้นั่นถือใหญ่มาก
ใช่
นะ
ตัวใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่ม
มันแค่โดนกัดแค่บวม้เนี่ยหนองอยู่ในเนี้ยเจ็บระบมหนอง
โอ โอ้ตัวใหญ่
ครูบาบีบหนองออกแล้ว
ไอตัวเล็กลูกโอ้ย
โอ้ยมันยังได้โยมมันยังวิ่งมาหาครูบา
โอ้น่ารักน่ารักเพราะว่าระวังอยู่ใกล้ๆเขานะ
เอา
ก็เป็นบรรยากาศ นะครับ นะมีหลายท่านขึ้นมานมัสการ นะฮะอันนี้ น่ารักจัง
อย่าจับจ้าอย่าจับอย่าจับ
นะ
อย่าจับ อย่าจับตัวเล็กนะ ตัวใหญ่จับได้เล่นได้ตัวใหญ่ตัวเล็กอย่าไปจับ ถ่ายรูปได้
ขอไป
อย่าเข้าใกล้นะครับ
เขาอยู่ใกล้ๆพัดลมเขา
ขนมของหนูโอ้นี่เขาซื้อตุ๊กตามาให้สองตัวเอาเลย
ไม่มีครับไม่รู้ว่าหนูอยู่นี่เราไปดูตัวใหญ่แล้ว
ไปทำซื้อตุ๊กตามาให้
โอเคนะครับก็เราก็ได้บรรยากาศ ได้ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว แล้วก็น้องหมาเนี่ยเธอตัวใหญ่มาก <laughs> สุดยอดเลยไม่รู้พันธุ์อะไร แต่ตัวเธอใหญ่ ใหญ่สุดๆนะ
โอ้เยอะจริงๆโอ้
ดูคุณแม่แหละคุณแม่ตกใจก็เห็นน้องหมาตัวใหญ่
ใหญ่ วันเลิกเทอมเลย
ดู
โอ้โห
ตัวใหญ่คุณแม่ตกใจ
ตัวเริ่มเทิมเลย
ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ครับ
ไซบีเรียเหรอ
โอ้ไซบีเรีย
โอ้ แล้วลูกพวกนั้นป่ะ
ไซบีเรียโอ้พันธุ์ใหญ่
ไอตัวเล็กน่ารักอะสี่ตัวพ่อน่ารัก ตัวเล็กน่ารักแต่จำไม่ได้
เขาน่ารักทีเดียว
เออน่ารัก
โอเค
ตัวเล็กน่ารัก
โอเคนะครับเดี๋ยวเรากลับกันแล้ว นะเดี๋ยวจะค่ำตอนนี้ก็ 4:20 น.นะฮะ ใช้เวลาอีกพอควรเดี๋ยวเราลงไปพื้นล่างเรา ไม่ได้ค้างที่ภูทับเบิก นะครับ เราจะไปค้างในเมือง นะครับ ข้างล่างมีอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวลงไปตรงชั้นล่าง ไปเก็บบรรยากาศชั้นล่าง พอเดินได้นะแม่นะ เดินได้ โอเคค่อยๆลงไป โอ้โหแม่พวงมาลัยดอกดาวเรืองเขาเรียงไว้สวยเลยนะ เป็นระเบียบดี เป็นระเบียบ เรียบร้อยเลยดู สวยมาก นะพอทำเป็นระเบียบก็ดูสวย นะครับแต่หลายพันหรือเป็นหมื่นพวงเนี่ย ประมาณนั้นเลย ฮะนี่ก็กำลังบูรณะ กำลังสร้างใหม่ด้วยหอ นะเรียกหออะไรไม่ทราบเหมือนกัน หอพระธรรมเนาะ แล้วด้าน บนนั้นก็เป็นเจดีย์วัดป่าภูทับเบิก นะ
เอาหนูไปเที่ยวไหนคะ
นี่ลูกสวย โอ้ ตัวใหญ่มากดูเทียบกับคุณแม่แล้ว ดูคุณแม่จะเล็กแต่ละมั้งเนี่ย ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากเลย
ว้ายมาแล้วพ่อตัวเล็ก
ตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็ก
เอาหลบขึ้นข้างบนก่อนขึ้นข้างบนก่อนข้างบน
โอ้
เอ้ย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 
โอ้ โอ้คนละพัน อันนั้นเขาก็มีตัวเล็กเหมือนกัน เขาก็มีตัวเล็กเหมือนกันนะ เหตุการณ์ตื่นเต้น <laughs> นี่นะครับนี่อีกมุมสวยอีกมุมหนึ่ง ก็มี นะ มีเหตุการณ์ คุณ เขาเรียกหมาหมูไอ้ตัวนั้นมันตัวเล็ก ระวังแล้ว เดี๋ยวจะลงไปได้ยังไง <laughs> อ๋ออันนี้เขาขึ้นไปอีกที่หนึ่งนะ
อันนี้ตัวนี้ไม่ไปแล้วลูก หลวงพ่อไปแล้ว
โอ้ ตรงนี้ อ๋อนี่ไง เจดีย์วัดป่า
มันก็จะมี
นะครับสูงมากเลยก็บอกว่าสูงที่สุดในประเทศไทยเหรอ เจดีย์วัดป่าภูทับเบิกที่บอกว่าสูงมากๆประมาณนั้นเลย นะก็เหมือนมีแผ่นทองปิดอะ ปิดเป็นลำดับขึ้นไปเลย สูงมากหวาดเสียวอยู่ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหอนะ เป็นหอสูง ประมาณนั้นนะครับ สวยงามมาก โอเคนะครับ พอได้บรรยากาศ
เดี๋ยวจะส่งเสียงอย่าให้เขารู้อีก
สวยงามมาก ดู เขาสวยงามจริงๆเขาทำให้สวยเลยนะ ตรงนี้อ๋อเขาล็อกไม่ให้เข้าไปแล้วล่ะ แต่เป็นมุมถ่ายรูปสวย ชอบบรรยากาศแล้วดูเมฆฝน นะครับ เมฆฝนมาเรื่อยๆเลย ไอ้นู้นเป็นหอ ภูทับเบิกนะหอนาฬิกา เป็นจุดสูงมากจุดหนึ่ง นะฮะ ถ้าดูตรงนี้ก็สุดยอดอยู่ เห็นไหมฮะ เป็นหอนาฬิกา เดี๋ยวเราคงต้องผ่านไป เห็นไหมตรงนั้นนะเป็นวัดอุณหภูมิด้วย สวยงาม สวยงามโดดเด่นมากเลย นะครับ มุมนี้ก็มองเห็นได้ไกล สวยสวยมาก นะฮะ บรรยากาศดีดี โอ้นี่เขาลงไปเที่ยวชม สวนอะไรข้างล่าง ดอกไม้เทียม คล้ายๆซากุระเขาทำไว้สวยหลากสี งามงามงามแต่